เฮ้ยอะไรเนี่ยโนริว่ะเฮ้ยไอโนริเนี่ยผมต้อง ระวังว่ะมันเฮ้ยเดี๋ยวขุดก่อนขุดดินก่อน ขุดหามุมขุดก่อน เนี่ยนะโอ้โห มันกดผิดอีกแล้ว หายตัวขุดดินเจริญ ย่องก่อนย่อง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  ย่องย่องย่อง ย่องกัน ไปไหนแล้ววะ เอาอันมันตัวจริงใช่ไหม เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนตัวจริงตัวปลอมวะ เอาไปไหนแล้ววะ ที่ยังได้ยินเสียงกีตาร์โซโล่อยู่เลย ตัวนี้เปล่าวะเนี่ย ใช่เปล่าวะเฮ้ยมันเหมือนเมดเลยว่ะ โหด่านนี้โคตรเกลียดเลยแม่ง มืด เอานี่มันไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่าเราก็เดินเห็นใส่หมวก นึกว่าเพื่อนโอ้ ดีมันไม่สวบเรา ไปไหนแล้วเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันตัวจริงใช่ไหม ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงตัวปลอม ตัวปลอมนี่หว่าแล้วดูยังไงวะอันไหนตัวจริงตัวปลอมโอ้งงไปหมดละ เป็นกรรม เฮ้ยเดี๋ยวเราย่องมัน มันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ไหนวะ เฮ้ยนั่นตัวจริงแน่นอน ใช่ป่ะ แอบดูก่อนแอบดูก่อนต้องดูลาดเราก่อน ใช่ไอเนี่ยตัวจริง ย่องก่อนย่องก่อน วับ นี่จิ้มไปหนึ่งทีโอ้ยแต่มันไม่สตันว่ะ ลองจิ้มข้างหลังใช่ไหมถึงสตัน เอ้าเดี๋ยวไอ้นี่ตัวจริงป่ะ ตัวจริงป่ะวะ โอ้ยไม่รู้อ่ะไปก่อนละ เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันตัวจริงตัวปลอมวะเนี่ย ไอ้ก็วิ่งไม่พักเลย เราก็วิ่งหนีตัวปลอมโอ้ดูไม่ออกเว้ย เป็นไงบ้างสถานการณ์ ไอ้ตัวจริงมันอยู่ไหนไม่รู้ผมอยากจะไปสวบมันสักหนึ่งที ก็สวบยากแท้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมีหลายตัววะเฮ้ยงงไปหมดแล้วโอ้ อุ้ยหลอนไปหมดแล้วไอ้อันนั้นน่าจะตัวจริงไงย่องมันย่องมัน มีตามีตา ฟูบเข้าไปเอาอีกทีเดียวอีกทีเดียว อีกทีเดียว แอบก่อนแอบก่อน ตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันเคลี้ยงมันเคลี้ยง เฮ้ยเพื่อนเราเจ็บว่ะ มันมาไถอะไรเราวะเนี่ยเฮ้ยเราไม่เกี่ยว เฮ้ยขอจิ้มอีกสักหนึ่งจุกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตกใจไอ้นี่เพื่อนเรานี่หว่าเห็นหัวขาวเหมือนกัน โอ้ยวิ่งสวบแหลกแล้วสวบแหลกแล้วมันข้างแล้วเอาอะไรวะเนี่ยทำไมมีไอตัวนั้นขึ้นโอ้ แอบก่อนแอบก่อน เฮ้ยครับ โอ้โหเต็มหัวสวบเข้าไปหนึ่งทีเอาว่าเฮ้ยมีสีม่วงๆขึ้นแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อน ไปก่อนแล้วไปแล้วครับไปแล้วไม่หันกลับไปดูด้วยไปอย่างเดียว เจ็บแขนเจ็บแขนกระเพกกระเพก แล้วไงอ่ะพอมันเต็มแล้วทำไงต่อ เต็มแล้วไงต่อวะ มันต้องไปดูวะ โอ้ยเนี่ยไอตัวเนี้ยมัน <laughs> ผมเห็นแล้วเอ้ยโอ้ขอบคุณมากครับคนดีของสังคม กินก่อนเลย ปรากฏกินไงวะอ๋ออันนี้โอเค อย่าทำบ่อย เล่นแมปดอด่านเอาดอในเซิร์ฟวีพี่ คืออะไรครับ ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีกับ map มืดๆอ่ะเพราะว่ามันเสียสายตา เอ้ยย่องกันย่องกันวัดจะปัดจะเฮ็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 ด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ฟูบเข้าไป เอ้า ไม่เห็นหลอดขึ้นแล้ววะ เอาหลอดมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ย เอาไปไหนแล้ววะเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนทุกดอกแล้วบอกว่าผิว นี่ไงจุติจุติอีกครั้งณมุมมืด ไอ้เอาเรื่องอยู่นะเอาเฮ้ยอันนี้ตัวจริงใช่ไหมหรือตัวปลอม ตัวปลอมว่ะถูกว่ะ ตัวปลอมแน่นอนเฮ้ยมันมีสองตัวไปก่อนดีกว่างงไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมอ่ะแต่ไปก่อนดีกว่า แอบก่อน โอ้ยมันน่าจะตัวจริงแล้วล่ะเอาฟันผิดไปฟันไอ้ตัวนี้แทนโอ้เฮ้ยจูก่อนชูก่อน แตก <laughs> เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็เราก็ได้เกิดว่ะ ไม่มืด เล่นแมปไคจูพาราไดซ์ได้ไหม <laughs> วันนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะพอดูแล้วคาโก้มันจะได้เป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย สวัสดีคุณกีฮับด้วยนะครับสวัสดีครับ ถ้าพี่โชคดีไฟเปิดในแมปนั้นอ๋อโชคร้ายจะเจอด่านมืด เนี่ยตอนนี้ผมปวดตามากเลยเวลาเล่นแมปมืดๆอ่ะถ้าวันไหนผมเล่น Forsaken สงสัยเล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวมั้งไม่งั้น ปวดตา มันมืดเกินผมสายตาเขาเรียกอะไรนะสายตายาวด้วย ประเด็นคือเล่น ROV มาทั้งวันไงวันนี้ <laughs> ก็เลยทำให้สายตาล้า อ้าวแล้วทำไมไอ้นี่มันยืนเนียนไม่มีใครสนใจมันเลยเอ้า กำลังจะบอกว่าไม่มีใครสนใจเอ้ยโหกาดเอ้าสวยงามตามท้องเรื่อง โดนสวกคนแรก <laughs> เมื่อไหร่ผมจะได้เข้า <laughs> ตาโก้ปั่นไฟบ้าง <laughs> เกือบแล้วปิงไปหน่อย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อตรงนี้แหล่งปลูกผักเหรอเอาขุดด้วยคน ขุดก่อน ขุดไม่ได้ว่ะมันทับที่ไม่ได้ด้วย เอ้ย มันห่วงว่ามันทับที่ไม่ได้นี่ตรงนี้อยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละ เพลงก็เบาๆเฮ้ย อะไรอ่ะอ๋อนี่ไงไอตัวเขียวๆนี่ เดี๋ยว ย่อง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 ก่อน ย่อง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  เฮ้ย เอาสากะว่าแบบ โซเหนือมันวิ่งไปยันนู่นคนละทางเลย นินจาของเรา เฮ้ย เอาหนีก่อนหนีก่อน มันโมโหแล้วเดี๋ยวมันสวบเราแทนว่ะ เฮ้ยมันตาแดงแล้วว่ะ อย่าเข้ามาทางนี้ เฮ้ยเอามันคลั่งไปไหนละคลั่งไปไหนละตามไปดูก่อนไอ้ตัวนี้มันคลั่งว่ะ เฮ้ยเพลงมันเฟี้ยวว่ะเฮ้ย โอ้ยทิ่มพุงทั้งนั้นน่ะ โอ้โห มัวตัวตัวเหลงโอ้ยมัวตัวตัวหลงละ โอ้ยมันหมุนด้วยมันเป็นเอลสุป่าวะเนี่ย หมุนเหมือนเอลสุเลยว่ะ เว้ย ไปไหนละ ไปไหนแล้ววะเฮ้ยเอา โอ้หายากจังวะไอ้ตัวเนี้ย มันจะเอาใครก็ไม่เอาสักตัวอะไรก็งงไปหมดแล้วโอ้ยโอ้ยอุ้ย เราโดนไปด้วยเลย โอ้ ซุปโป่งก่อน เอาว้าวโถ่เอ้ย นี่ขนาดจิ้มไปแล้วกะว่าโดนเต็มๆยังจะว้าวอีกโอ้ยเจ็บแขนว่ะเพื่อนขอโทษด้วยเราพยายามช่วยนายแล้วว่ะ โอ้ย เอ้ยเป็นไงมั่งเราแก๊งแขนเจ็บว่ะโอ้โหนี่ไงแก๊งแขนเจ็บ เฮือเรียบร้อยขีดอีกแล้ว ไม่น่าเลย น้องโอ๊ตนี่เอง เห็นมันมึนๆแต่จริงๆมันหลอกให้เราตายใจนี่หว่า เพลงนี้ผมได้ยินจนเบื่อละ ปิงจัดเล่นไม่ไหวละ400 500พี่ผมแพ้เพราะมีคนเก่งกว่าแถมเล่นบนคอมอีกยังไงผมก็แพ้ฆาตกรแถมปิงด้วยอย่าไปซีเรียสครับเล่นให้สนุกครับอย่าไปสนใจแพ้ชนะเราเล่นเพื่อความสนุกสนาน <laughs> แพ้บ้างชนะบ้างถ้าเราอ่อนเราก็แพ้บ่อย <laughs> อย่างผมนี่ ตุยคนแรกประจำ <laughs> เราต้องเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาวิ่งไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นท่ามันหลอกว่ะมันเป็นแผนว่ะเมื่อกี้ว่ะเฮ้ยมันร้องลั่นเลยว่ะ มันข้างแล้ว เฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน <laughs> น้องโอ๊ตว่ะน้องโอ๊ต เฮ้ยเอาว่ะน้องโอ๊ตผิวว่ะ เฮ้ยมันขึ้นมาเอา mage แล้วมันโมโหว่ะ mage มันน่ารำคาญว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะอีก10 วิอีก10 วิยังไง เฮ้ย เขี่ยวขา โอ้ยโอ้ย อ๋อโดนแทงหลัง เอาเรียบร้อยโอ้โหเหมือนเล่นยากเหมือนกันนะไอ้ตัวเนี้ยปรับแสงเร็วกว่านี้น่าจะดี เอาว่ะ เอาไป ขยันทำ quest ไหม เอ้ย mage เพื่อน mage เดี๋ยวเรามาช่วยทำ quest ดีกว่านะ สองคน เราทำ quest อย่างตั้งอกตั้งใจ เอา mage มันโดนไล่ไปแล้วว่ะ <laughs> mage มันโดนไล่ไปแล้ว mage มันหนีไปแล้ว เราก็เนียนทำของเราไปในเมื่อ mage เขารับเป็น mage สายแท้งไปแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่จนถึงจุดสุดท้าย อ้าวไปยังไงวะเนี่ยทีเนี้ย อ๋อเฮ้ยมันเหมือนไปไม่ได้แต่มันก็ไปได้นะ เดี๋ยวขุดไว้ก่อน ขุดดิน ขุดดิน ตรงนี้แหละ ไป ไหนกันละ เฮ้ยกำลังเนียนเลย มากำลังเนียนมากำลังเนียนมา เฮ้ยมันหลอกอ๋อโดนหลอกโดนหลอกมันหลอกมันหลอกโอ้มันหลอกว่าไม่เห็นแต่ที่ไหนได้จริงๆแล้วมันเห็นโอ้ย โอ้โห ไม่น่าเลย ไปทำ quest ของเราดีๆก็ดีอยู่แล้วโธ่ ไม่น่าไปหาจิ้มเลย โอ้ดูแก๊งนี้ กู้ภัยว่ะ อ๋อเยเกอร์เขาทำให้ตายใจ ใช่ไหม <laughs> มันเป็นแผนนี่หว่า ไอ้พวกนี้มันเอา mage เอ้า มันแก๊งเจ็บแขนเหรอเนี่ยโอ้โหเจ็บแขนกันใหญ่เลย เจ็บแขนกันใหญ่เลยว่ะ <laughs> อันนี้เกมเต้นใช่ไหม เฮ้ยมาเต็มเลยว่ะ เฮ้ยตัวนี้มันเท่ดีว่ะ ดูดิ ดูมันเฮ้ยมันไม่ไปช่วยเพื่อนช่วยอะไรเหรอมันเป็น mage มันต้องช่วยเพื่อนไม่เหรอโอ้ย อะไรวะเนี่ย mage อู้งานจาน mage อู้งาน เฮ้ยอ๋อมันอยู่ที่สูง อ๋ออยู่ที่สูงมันหลบดาบได้นี่หว่าโอ้โหเอาเรื่องเฮ้ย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 เอา mage มันบินว่ะมันบินว่ะอุ้ยเฉียวหลังไปนิดเดียว เอายังไง mage บินเอ้ยมันบินเท่อยู่นะ ทำอะไรได้วะเนี่ยเอ้า นี่ที่ประจำมันเหรอเนี่ยเฮ้ยมันมีแจกสวยว่ะ มันมีแจกกล้วยว่ะเป็นอาหารว่ะ เอ้ามันโดนปิดล้อมอ่ะออกไปได้ไอ้แก๊งนี้มันอยู่กันเป็นตี้เลยว่ะเนี่ยอยู่ครบตี้เลยว่ะ โอ้ดู กินไอ้นี่อ้าวเจอเพลงดาบบินเพลงดาบบินหลาเอาแล้วเอ้ยเมดเอ้ยแก๊ง นี่มันแก๊งสเตอร์4ตัวว่ะเฮ้ยถ้ามันโดนสวบทีเดียวพร้อมกัน4ตัวมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยเอามันยืนดูเพื่อนมันว่ะมันไม่ช่วยเพื่อนมันด้วยนะ ดูดิ ไม่ใช่ mage ครับเขาเป็นหุ่นไลกา เอาเหรอ ในเซิร์ฟพี่ยังไม่มีใครออกเลยอ๋อ ค่อนข้างเหนียวแน่นครับ <laughs> อยู่กันยาว เอ้ยเอาว่าแทงได้ว่ะแทงสวบแทงสวบเอ้ยเอาว่า mage มันควงว่ะ เอ้ย เอ้ย เอา ลูกน้องมีลูกน้องลงมาต่อย เอาโดนแล้ว เอาฟันตัวนู้นเอากระโดดลงมาฟันตัวนี้ต่อโอ้โหเอาว่ะแก๊งตี้แตก ตี้แตกแล้วคราวเนี้ยตี้แตก เอาโดนลูกน้องต่อยอีกเอา ไอ้เกือบเอาโดนอีกว่าโอ้โหเกือบเอาตุยเลยนี่หว่าใช่ไหม โดนลูกน้องต่อยตุยเหรอเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหเอ้ยไม่น่าเลยว่ะ เฮ้ยลูกน้องมึงก็ดีว่ะ เอาโดนเฉาะหลัง โดนเฉาะหลังซะแล้ว แต่เกมนี้มันถ้าเกิดปิง ถ้ามันไม่ปิงมันก็จะสนุกนะแต่พอมันปิงปุ๊บมันก็จะระยะมันก็จะแบบ ระยะมันก็จะ warp ได้อะแต่ส่วนใหญ่เกมใน Roblox ก็จะ warp ได้ซะเกือบทุกเกม หรือว่าเป็นที่เน็ตผม สงสัยต้องไปอัพเน็ตแล้วว่ะ